สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS 15 Beta 8 มาให้อัปเดตกันต่อ จากที่คาดกันว่าเราน่าจะได้เห็นเบต้าสุดท้ายหรือเวอร์ชัน RC ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นเบต้า 9 หรือเบต้าสุดท้ายกันครับ ก่อนที่ iOS 15 ตัวเต็มจะปล่อยให้อัปเดตกันในเดือนกันยายนนี้ เรามาลุ้นกันครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 15 Beta 8 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15 Beta 8 บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดเดียว แต่ Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ หลังจากที่เพิ่มขึ้นเยอะมากในเบต้าก่อนหน้า เบต้านี้ลดลงพวบๆเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ ความเร็วโดยรวมในเบต้านี้ในส่วนของ CPU Multi Core ดูแปลกๆทีเดียว คงต้องส่ง feedback ไปแจ้งให้ Apple ทราบก่อนครับ แล้วมารอดูกันว่าเบต้าหน้าจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมงผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 15 Beta 8 ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป 8% เหลือ 92% เหมือนใน Beta 5 และ Beta 6 ในขณะที่ Beta 7 ใช้ไป 7% เหลือ 93% ต้องมาลุ้นกันอีกแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 15 Beta 8 บน iPhone X นี้ ความเร็วโดยรวมลดลงแบบแปลกๆ แบตเตอรี่ก็ใช้เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และติดตั้งเวอร์ชันเบต้าเอาไว้ รอดูเบต้าหน้าแล้วค่อยอัปเดตอีกทีก็ยังทันครับ เพราะผลลัพธ์จากเบต้านี้ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เบต้าใหม่มาผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ